ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา
เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหาไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋าขอเพียงหางตาเหลือบมอง
ปุ้มกำลังจะสร้างเรตติ้งแล้วก็ต้องการโอกาสจังหวะนี้ที่จะทำให้คนรู้จักปุ้มปุ้มคิดยังไงลูก
อืม ผมไม่ได้หวังว่า จะมาเอาเรตติ้งหรือว่าทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงจากจากการที่เสียพ่อ
เจอพ่อแล้วเป็นไงบ้างครั้งแรกแวบแรกที่เห็น
ผมก็ยกมือไหว้พ่อก่อนบอกสวัสดีครับพ่อเขาก็มองแล้วคุณอาเขาก็
แล้วพ่อมอง
ถามพ่อว่าจำได้ไหมว่าใคร พ่อเขาก็พูดมาคำเดียว
ว่า
ปุ่ม จำได้ไหมว่าไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนแล้ว คุณพ่อเขาก็ ทำหน้านึกแป๊บเดียวแล้วเขาก็พูดว่า ก็เมื่อประมาณสิบกว่าปีแล้ว เจอครั้งสุดท้าย หลังเวทีงานคอนเสิร์ต
ปุ้มอยากกอดพ่อไหมเจอเขาแวบแรก
อยากครับก็ก็
เราได้กอดหรือเปล่าลูก
ได้กอดครับพ่อก็ ดึงเขาไปกอด
พ่อสอนอะไรปุ้มกับการที่ไปเจอที่โรงพยาบาลเพียงแค่ไม่กี่นาที
ครับก็พ่อพูดว่า ขอจะยังไงก็แล้วแต่ ให้เป็นคนดี ให้ทำดีกับคนรอบข้างเข้าไว้
พ่อเป็นตัวอย่างที่ดี ที่จะทำให้ปุ้มต้องดำเนินชีวิตตามอย่างพ่อ
ผมนึกถึงคำคำหนึ่งเลยก็คือ อยู่ให้รักจากให้คิดถึง พ่อเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะง้อใคร จนบางทีอาจจะดูเหมือนดื้อไปบ้างแต่ว่าพ่อมีศักดิ์ศรีในตัวเอง แม่เขาก็ถามมาด้วยเหมือนกันว่า ถ้าเกิด พ่อเสีย จะทำอะไร ผมบอก ก็บวชให้ จะบวชให้ในในในวันเผา
ปุ้มถ้าสมมติพ่อนั่งดูรายการทีวีอยู่ พูดอะไรกับพ่อสักคำสิ
แฟนๆพ่อทุกคนเนี่ย คงเคยได้ยินประโยคที่พ่อมักจะพูด รักสายัณห์น้อยๆแต่ให้รักนานๆแม้เหลือเพียงดวงวิญญาณก็ขอให้รักตลอดไปครับ
ไก่จ๋าได้ยิน
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง starmax แซ่บทั้งช่อง
ไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้